สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนและผู้ปกครองโรงเรียนบ้านทัพพยาทุกท่าน ผมครูธรรมวิทย์บุษบา เรียกสั้นๆครูแคมป์นะครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับเกี่ยวกับ ระบบ การจัดการเรียนการสอนออนไลน์ของโรงเรียนบ้านทัพพยา นะครับ อันดับแรกเลย นะครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่ระบบการจัดการเรียนการสอนออนไลน์โรงเรียนบ้านทัพพยา เดี๋ยวผมขอแนะนำวิธีการเข้าสู่ เว็บไซต์ของโรงเรียนบ้านทัพพยาก่อนนะครับ ขอแนะนำนะครับ เนื่องจากตอนนี้เรามีเว็บไซต์เป็นของตัวเองนะครับ เป็นของตัวเอง โรงเรียนบ้านทัพพยาได้จด ทะเบียนเว็บไซต์นะครับ ในนามโรงเรียนบ้านทัพพยาเป็นของตัวเองนะครับ ให้ผู้ปกครองและนักเรียนนะครับ จำโดเมนหลักๆแค่สี่ตัวนะครับ ภาษาอังกฤษแค่สี่ตัวหลักๆเลย ก็คือ บี ที พี วาย ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับ ก็คือย่อมาจากโรงเรียนบ้านทัพพยา นะครับ ทีนี้เราจะเข้าสู่เว็บไซต์ยังไง เดี๋ยวผมจะพาไปแนะนำวิธีการเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ เพื่อเข้าไปหาระบบการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ของโรงเรียนบ้านทัพพยากัน นะครับ อันดับแรก อ่าอันดับแรกนะครับ ให้นักเรียนและผู้ปกครองนะครับ เข้า Google นะครับ นักเรียนอาจจะใช้สมาร์ทโฟน ก็ได้นะครับ หรือใช้คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กก็ได้นะครับ ใช้สมาร์ทโฟน ใช้แท็บเล็ตได้หมดเลย ให้นักเรียนเข้าไปในส่วนของ Google นะครับ จากนั้นในช่องค้นหาให้นักเรียนพิมพ์ภาษาอังกฤษแค่สี่คำคือ B B T P Y นะครับ dot dot ก็คือจุดนะครับ จุด A C จุด T H นะครับ จากนั้น มันจะขึ้นชื่อโรงเรียนบ้านทัพพยามา แต่ถ้าหากนักเรียนพิมพ์แล้ว นะครับ มันไม่ขึ้นก็ไม่ต้องสนใจครับ แค่ให้นักเรียนหรือผู้ปกครองพิมพ์ให้ถูกนะครับว่า b t p y dot a c dot t h จากนั้นกด enter ครับ นักเรียนและผู้ปกครองนะครับ จะเห็นหน้าหลักของ เว็บไซต์โรงเรียนนะครับ จะเข้าสู่หน้าหลักคือ บี ที พี วาย ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับ จะมีคำว่าเข้าสู่หน้าหลักอยู่ให้นักเรียน หรือผู้ปกครองนะครับ กดเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะครับ เข้าสู่หน้าหลักเว็บไซต์ครับ คลิกหนึ่งครั้ง ถ้าเป็นมือถือสมาร์ทโฟนก็แตะหนึ่งครั้งครับ เมื่อเข้ามาสู่หน้าหลักนะครับของเว็บไซต์นะครับ สิ่งสำคัญที่นักเรียนต้องดู นะครับ หาระบบการจัดการเรียนการสอน นะครับ ระบบการจัดการเรียนการสอนออนไลน์นะครับ มันจะอยู่ด้านบน ของเว็บไซต์เลย แต่นักเรียนเข้ามานักเรียนอาจจะเจอ ภาพ วันเฉลิมพระชนมพรรษาของในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับ ให้นักเรียนคลิกหมายเลขสอง นะครับ หน้าระบบการจัดการเรียนการสอนออนไลน์โรงเรียนบ้านทัพพยาก็จะขึ้นมานะครับ จากนั้นให้นักเรียนหรือผู้ปกครองนะครับ ในกรณีที่ ใช้ในสมาร์ทโฟนนะครับ สามารถแตะไปบนรูปได้เลยนะครับ มันจะลิงก์เข้าสู่หน้า Drive นะครับของโรงเรียนนะครับ ระบบการเรียนการสอนนะครับ ออนไลน์ สื่อการสอน ใบงาน ใบความรู้ แบบฝึก แบบทดสอบของคุณครูแต่ละท่านนะครับ อยู่ในนี้หมดเลย นะครับ ของคุณครูแต่ละท่าน นะครับ และก็แต่ละวิชาตามที่คุณครูท่านเหล่านั้นสอนนะครับ จะอยู่ในนี้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นใบงาน ใบความรู้ แบบฝึก แบบทดสอบต่างๆ รวมถึงสื่อการสอนต่างๆนะครับ นักเรียนและผู้ปกครองสามารถเข้ามาดูในส่วนนี้ได้เลยนะครับ ยกตัวอย่างนะครับของตัวเองแล้วกันนะครับ ครูธรรมวิทย์ เมื่อคลิกเข้ามานะครับ จะมี หน้าต่างหลักๆอยู่นะครับ จะมีหน้าต่างหลักๆอยู่ ประมาณ หกโฟลเดอร์นะครับ ในส่วนของประถมศึกษาก็คือป หนึ่ง ป สอง ป สาม สอนวิชาการงานอาชีพก็จะแยกโฟลเดอร์ไว้ให้แล้ว ถ้าหากนักเรียนป หนึ่ง ป สอง หรือป สาม เข้ามาในชื่อของครูนะครับ ก็ให้นักเรียนดูชั้นของตนเองในรายวิชาการงานอาชีพ นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าหากนักเรียนป สาม หรือผู้ปกครองป สาม เข้ามา ในโฟลเดอร์ของครูธรรมวิทย์แล้ว ให้คลิกไปที่ป สาม วิชาการงานอาชีพ คือเลือกให้ตรงกับรายวิชาที่ต้องการเข้าศึกษานะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ กรณีใช้คอมพิวเตอร์และหรือแตะเข้าไปกรณีใช้แท็บเล็ตหรือสมาร์ทโฟนต่างๆนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ นักเรียนจะเห็นสิ่งที่ครูอัปโหลดไว้ให้ในระบบ นะครับ ของคุณครูก็จะอัพเรื่อง หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะครับ มือน้อยช่วยกันทำ เมื่อคลิกเข้าไปหรือกดเข้าไป ก็จะเจอกับห้าเรื่องย่อยที่อยู่ข้างใน นะครับ เรื่องที่หนึ่งยกตัวอย่างเช่นการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเองและครอบครัวและส่วนรวม ให้นักเรียนคลิกเข้าไป ผู้ปกครองคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะไปเจอกับ นะครับ สื่อการเรียนการสอน ใบความรู้ ใบงาน บัตรภาพประกอบคำ แล้วก็อันนี้ครูได้อัพเฉลยไว้ให้ เนื่องจากนักเรียนทำใบความรู้อันนี้ อ่าโทษนะครับ นักเรียนทำใบงานอันนี้เสร็จแล้วก็เลยได้อัพเฉลยขึ้นไว้ให้ นะครับ ให้นักเรียนเข้าไปดู เนื่องจากนักเรียนโรงเรียนบ้านทัพพยานะครับ จะมีการนัดรับเอกสารประจำสัปดาห์อยู่แล้วนะครับ สื่อใบงานใบความรู้ประจำสัปดาห์อยู่แล้วนะครับ ในส่วนของใบงานนะครับ คุณครูบางท่านได้ปริ้นเอาท์ออกมาแล้วก็ให้นักเรียนมารับรายสัปดาห์อยู่แล้ว ส่วนใหญ่นักเรียนจะถือใบงานอยู่แล้วนะครับ อ่ายกตัวอย่าง นะครับ เดี๋ยวยกตัวอย่างในส่วนของสื่อประกอบการเรียนการสอนที่คุณครูได้อัพไว้ให้ นักเรียนผู้ปกครองสามารถคลิกเข้ามาดูได้เลยนะครับ อันนี้ไปอย่างรวดเร็วนะครับ นักเรียนผู้ปกครองสามารถเข้ามาดู ทำความเข้าใจศึกษานะครับ แล้วก็ทำใบงานใบความรู้ได้เลยนะครับ อันนี้เป็นใบความรู้นะครับ ประกอบ การเรียนของวิชาการงาน ใบงาน ประกอบการเรียนของวิชาการงาน ซึ่งใบงานอย่างที่ครูกล่าวไปนะครับ คุณครูบางท่านส่วนใหญ่นะครับ จะปริ้นใบงานให้นักเรียนรายสัปดาห์อยู่แล้ว นะครับอ่ะยกตัวอย่างของป สาม การงาน ส่วนเรื่องที่สองก็จะมีอัพ ใบความรู้ไว้ให้เช่นเดียวกัน นะครับ คุณครูแจ้งให้นักเรียนทำเรื่องไหนตอนไหนให้นักเรียนเข้าให้ตรงเรื่องตรงตอนกับหัวข้อที่คุณครูแจ้ง นะครับ จะมีใบความรู้นะครับ บางตอน ก็ให้ศึกษาอย่างเดียวโดยไม่ต้องทำใบงานนะครับ บางตอนก็มีใบงานให้ทำเพราะฉะนั้นให้นักเรียนสื่อสารกับคุณครูนะครับ อ่ะยกตัวอย่างของคุณครู อีกสักท่านสองท่านอ่ะคุณครูกนกวรรณแล้วกันนะครับครูปอครูปออัปโหลดคณิตศาสตร์ป สาม ไว้แล้วนะครับ สื่อที่ครูปออัพไว้ เมื่อนักเรียนชั้นป สาม เข้ามาก็สามารถคลิกไปในรายวิชาคณิตศาสตร์ของครูปอได้เลย นะครับ ของครูกนกวรรณได้เลย ก็มีสื่อวิดีโอนักเรียนสามารถคลิกเข้าดูเพื่อศึกษา ได้
สวัสดีค่ะสวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกคนนะคะ
นะครับ
วันนี้นะคะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กับคุณครูปอนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของการเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกนะคะ ตัวเลขไทยและตัวหนังสือเท่ากับจำนวน
อ่ะนี่คือยกตัวอย่างนะครับ ขอไปอย่างรวดเร็ว นะครับ นี่คือการยกตัวอย่าง อันนี้นะครับ สื่อทั้งหมดของคุณครูแต่ละท่านก็จะอยู่ในโฟลเดอร์นี้นะครับ นักเรียนเข้าให้ตรงกับคุณครู ที่นักเรียนเรียนนะครับ เข้าให้ตรงโฟลเดอร์กับคุณครูที่นักเรียนเรียน แล้วก็ไปเลือกวิชาให้ตรง ในส่วนของชั้นประถม นะครับ ในส่วนของชั้นประถม ก็ต้องรบกวนผู้ปกครองนะครับ พี่นะครับ ที่อยู่ในระดับประถมหรือ มัธยมนะครับ ช่วยดูให้น้องๆด้วยนะครับ ช่วยดูให้น้องๆด้วย นะครับ เราต้องช่วยกันนะครับ ในสถานการณ์โควิดแบบนี้ นะครับ อ่ะ นะครับ อันนี้คือการเข้าสู่ระบบ การจัดการเรียนการสอนออนไลน์คร่าวๆของโรงเรียนบ้านทัพพระยานะครับ อย่างที่บอกนะครับ ในโฟลเดอร์ที่คุณครูอัพให้ไปจะมีใบงาน ใบความรู้ แบบฝึก แบบทดสอบต่างๆ หรือสื่อต่างๆ เพื่อให้นักเรียนและผู้ปกครองได้เข้าศึกษา ในช่วงระหว่างที่เรียน on hand ที่บ้านนะครับ on hand คู่กับออนไลน์ที่บ้านนะครับ สามารถเข้ามาศึกษาได้นะครับ ด้วยนโยบายของท่านผู้อำนวยการนะครับ ก็คือให้คุณครูเนี่ยต้องอัพเนื้อหาใบความรู้ใบงานแบบฝึก เพื่อให้นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ต่อเนื่องตลอดเวลานะครับ การเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุดโดยการใช้เทคโนโลยีเข้ามามีส่วนช่วยในการเรียนรู้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณนักเรียนและผู้ปกครองมากนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้ปกครองและนักเรียนจะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ ในกระบวนการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนบ้านทัพพระยาสำหรับวันนี้ขอบคุณนักเรียนและผู้ปกครองมากครับ หากมีข้อสงสัยหรือไม่สามารถเข้าสู่ลิงก์การเรียนรู้ต่างๆได้ ผู้ปกครองและนักเรียนสามารถติดต่อได้ผ่านทางเพจ Facebook ของโรงเรียนบ้านทัพพระยานะครับ หรือถ้าหากไม่สะดวกนะครับ ผู้ปกครองและนักเรียนสามารถเดินทางมาติดต่อที่โรงเรียนได้เลยครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ